ก็สวัสดีครับมาตามคำเรียกร้องของบรรดาคอหวยนะครับหลังจากแทงหวยรัฐบาลไม่ถูกนะครับแทงหวยชัยกฎก็ไม่ค่อยมีคนถูกนะครับแต่งวดที่แล้วถูกไปสองคนนะครับ วันนี้ก็รางวัลไปให้แล้วนะครับหลังจากเอารางรางวัลไปให้แล้วก็มีหลายเสียงบอกว่าขออีกขออีกนะครับ ช่วงหลังนี้หมดตัวไม่ค่อยมีรางวัลนะฮะ ก็ไปลื้อตามเก๊ะตามโต๊ะมาได้มาตัวหนึ่งนะครับเป็นลำโพงบลูทูธ speaker นะครับ เสียงดีเชียวแหละนะลองฟังดูครับ
ลืมส้มตำน้ำพริกแบบไทย เป็นภาพบาดใจที่เธอคลั่งไคล้กิมจิแบบเขา
นะครับก็เห็นรางวัลไปแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับ สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามานะฮะ มีอยู่ตัวเดียวนะครับถ้ามีสองตัวก็จะให้รางสองรางวัลมีตัวเดียวก็ให้รางวัลเดียวนะครับหลักการง่ายๆครับแทงคนละสิบเบอร์ นะครับ เลขถ้าเลขซ้ำกันคนที่แทงก่อน ได้ครับที่แทงทีหลังไม่ได้ นะครับแล้วก็หมดเขตนะครับ วันที่สิบห้า กันยายน นะครับก่อนกินเจ แล้วก็ นะครับเฉพาะในไลน์กรุ๊ปที่เราตั้งไว้นะครับอย่าลืมนะครับแทงเข้ามานะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ